พี่น้อง <laughs> พอกินอยู่พี่น้องเอ้ยปลาแกง ถ้าลุงเพิ่นมาอีก เพิ่นยังไปทุ่มมองอยู่
บวง
บ่วง โอ้
นี่บวง ข้างไข่นี่ครับ นี่คือคือบวงเลยนี่
โอ้ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ลุงเพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยละ มาทุ่มมานบ่ลุง มานอยู่บ่ <laughs> โอ้ย
ทุ่มมองแหละเด้มาทุ่มมองมาทุ่มมองแล้วปลา
โอ้โห โอ้
ซอยสิกินได้ก็กิน
<laughs> มัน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 โอ้ สุดยอดสุดยอดลุง <laughs> เห็นอยู่ถ่ายมันไกล โอ้พี่น้องซ้ำสิกินโอ้
อันบนปลาสองอากาศ ปลาดูดูตามมันเลยดูตามไปบ้าน โอ้ เอาไปกินกินหัว เลือกเอา มีปลาปลาที่
เออ ทำสิกินเนาะโอ้ <laughs> เอาซอยเนาะลุง เห็ดตาจ้าได้บัน
โอ้มาเจ๊เลยเนาะ
ไปแกง
มาเจ๊เลย เออ กระทาง
ลาบเนาะลุงทัก
ลาบครับ
<laughs> บอนสีซอยบ่ บ่ลุง
เออบนซอย
บอนสีซอยเนาะ
เออ
บอนสีซอยปลานี่พี่น้อง
เฮ้ยเพื่อน
โอเคพี่น้องตอนนี้จะทำการแกงเลย
บัก บัก
ก่อนลงนี้เลยเนาะ
เออ
แกง
อันนี้ที่น้อง
ปลาสกางบ่เกินอะไร
ปากกา
สกางตัวนั้นปลาแกงเนาะ
เออปากกา
ส่วนลุงปกติเสียดยังลุงทางนี้ ฮะ
ก็บ้างนั่นบางที่มา
เออสิอ้อขี่มันบ่
เออที่บ้าน
เอออ้ออ้อขี่ปลา อันเป็นตอนนี่ก็ปอนลงกระบังเลยพี่น้องเลย
เบิ่งนี่ เวลาเฮาน่ะมันล้างเลยได้หนัก เฮ็ดกับนี้มันจะได้ช่วงนี้ล้างเลย เฮ็ดนี่เห็น เบิ่งจะน่ะล้างเลยเด้เบิ่งน้ำจะน่ะมันล้างเลยนี่เด้ ล้างเลย มันล้างสะอาด
<laughs>
เอาไม่ได้ล้างเลย
แม่นแหละอันสะอาดเนาะ
เออมันล้างให้เลยล้าง
กินก็ได้ได้เนี่ยเนาะกินกินน้ำนี่เลยเนาะลุง
เออมันสะอาดเลย
<laughs>
เอาซอยเนาะมันล้างให้
ธรรมชาติพี่น้องเลย
ได้ล้างเลย เอาไป
ซอยๆแล้วก็ปอนลงกระบังพี่น้อง ส่วนลุงไปกระดังไฟล้มแล้วลุงเนาะดังยาก
ยาก
<laughs> มันอยากติดพี่น้องเลยมันลมแห้ง ติดบ่ลุง
ก็เจ็บ ตายเอาตาย
น้ำใส่เลย ผักหญ้ากระขิงใส่นี่เลยเนาะ
อืม
ไป ไปต้มแล้วบัดนี้พี่น้อง ตัวนี้เนาะนี่ซอยสีก้อยเนาะสี
เออสกอยเลย ใส่ตรงว่างเลย
แบบซอยจ้ำแจ่วเนาะ
แต่มันมีผัก
ส่วนน้ำบ่าวกับลุงพูดแหละกำลังสิต้มดังไฟติดเลยพี่น้องตอน มันหนาวปลาบ่อยากได้ไปไหนเนาะลุงเนาะ
เออหนาว
คันบ่หนาวนี่คักเนาะ
เออ มันหนาว ไปตัวแล้ว บอกข้าไม่ได้หลบพาเจ้าไปจุ่มคักเลย งอนเฮากดป่า
<laughs> เนาะ
เออกำลังเอา
ลมย่านเนาะ
ล่มมันยานเรือจมมันยานเจ้า ลบมาแน่
<laughs>
เขาก็ยานคือกันแล้ว
โอ้หมดแล้วพี่น้อง
นี่อย่างนี้
ส่วนลุงก็เห็ดอ่าโอ้ เห็ดบ่วง ตาบ่วง <laughs> อยู่ในเซแล้วก็ต้องเปิดเพลงเซละน้องเนาะ
พี่ซีละเนาะ
<laughs>
ธรรมศาสตร์
บ่ติดเลยก็ติดดอกพี่น้องเพลงลาวเนาะ ตอนนี้ที่เตรียมการเลยเนาะ ลุง โอ้คักคักคักอันนี้ อ่ามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน อยู่เซอ่าแก้งมายะพี่น้องเซบ้านอาจร ส่วนลุงเฮ็ดหยังอีกฮะ
กูสกูก่อนสิใส่ไว้พักก่อน
โอ้บอนไว้พักใส่ผักใส่หยังเนาะ
เออ เออใส่ผักใส่ย่างลง
อ่านั่นก็สิเป็นเฮือ อ่ามีเครื่องมีของแล้วก็สิข้ามไปเซพุ่นแหละเนาะลุง ไปส่งไปส่งคนข้ามปากเซบางนั่นไปน้องเลย
คือเครื่องต้องรีบ
หลังจากต้มแล้วก็มาแช่ก่อน
ใช่ข้าวมันเย็นก่อน
แช่ให้มันเย็นเนาะ
มันเย็น
เรา เพิ่นก็สิเข้าลงไปเลยพี่น้อง
ยังพี่น้องจะ
ยังเนาะ
ติดเลย จับได้หมดทาง
พี่น้องแล้วเป็นทีเรียบร้อย แจ่วกีปลานี่ก็ อ่าตัวสี
ปลาบัง
อ่า แล้วก็ต้มเนาะ
บังผม ผมบังข้าวหลามบังบัง
เขา เขาถือมาแต่เฮือนเลยอันนี้ก็บ่วง ลุงมันเห็ดพี่น้อง
นี่บ่วงบ่วงใบตอง
<laughs> มามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
ที่ บ่วงคู่ตะกี้กับพวกนี้ มามามา
มาพี่น้องมา
ตอน ตอนเห็ดไงเบื้องนำของนำลายออกกินกินปลา มันมาเลยพุ่น มันมาแต่เขื่อนพุ่น นำมาติดเขื่อนที่ละนอง ยังไม่ได้เจอเลยนะ
กระโดดกระโดดน้ำกระโดดน้ำ ไม่ใช่พี่น้อง
โอ้ยต้อง ชีวิตของ ประชาชนในนี้เนี่ยชาวนา อาชีพใน
ลมแห้งพี่น้อง
หากินครับ
จับกล้องจนไปอยู่เลย บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้อง
อาชีพบ้านนอก นี่เนี่ยหากิน ก็ได้ชื่อประหยัด หากินนี่
มันหนาวเนาะทำหนาวหลายๆกว่านี้ไอ้อื่นก็บ่ได้ไปนํพี่น้องเลยพอลุงเพิ่นย่านย่านเรือความเมืองหยังย่าน
ลาว หลาย เรือเรือจม
<laughs> ย่านเรือจมน่ะ คันเดือนสี่เดือนห้าน้ำมันสิน้อยกว่านี้เนาะ
ระดับสอง หลาย
ขอบใจทั้งลุงเพิ่นทั้งระบ่าวเพิ่นพาอึ่งมาถ่ายคลิปพี่น้องแล้วก็มากินข้าวนี่นี่พี่น้องอ่ะ
ปลาลา
หลายปีแล้วบ่ได้มาพี่น้อง
แบบนี้หลาย